เวลาเราทำ successor เนี่ยเราก็ต้องมี framework เนาะมีแนว มีกรอบนะครับ มีกรอบเราอาจจะเรียกว่า process ก็ได้นะครับ ในการทำอันนี้ที่ยกตัวอย่างผมพยายามยกตัวอย่างองค์กรแห่งหนึ่งนะครับ ผมไม่เอาตำรานะผมไม่เอาทฤษฎีเอาตำรานะผมเอาในเชิงปฏิบัติเลยนะครับเพราะมันคุยกันง่ายนะครับ ต้องบอกว่า talent management step หรือว่า framework เนี่ยนะครับกรอบของมันเนี่ยของ talent กับ successor เนี่ยไม่แตกต่างกันเลยครับ อันเดียวกัน เริ่มต้นคือหาคนก่อนถูกต้องไหมครับ หาคนก่อน หามาได้ปุ๊บประเมินเขาเข้ากลุ่มแล้วครับ จับมาพัฒนาเขา บริหารจัดการผลงานเขาไม่ใช่ประเมินนะ performance management manage ผลงานเขางั้นต้องคุยกัน concept เรื่องการ manage ผลงานก่อนนะ การ manage ผลงานหมายความว่าคุณต้องตั้งเป้าหมายเขา คุณต้องวางแผนพัฒนาเขา คุณต้องมอนิเตอร์ผลงานเขาปรับปรุงผลงานเขา จริงไหม แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ concept มันอยู่ที่ประเมินผลงานเนี่ย ให้ทำงานไปรอดู ไม่ แต่เราจัดการในทุกกระบวนการที่เขาทำงานไงงั้นแปลว่าอะไร งั้นแปลว่าอะไรครับ เอาใหม่นะ ในการทำ talent เนี่ย เราพัฒนาเขาถูกต้องไหมครับ ในการทำ successor เราก็พัฒนาเขาถูกต้องไหมครับ แต่เราไม่ได้ประเมินผลงานเขานะ เรา manage ให้เขาเกิดผลงาน เราจัดการให้เขาเกิดผลงานแปลว่าหนึ่งคุณต้องดูผลงานน้องทั้งปี ถูกต้องไหมครับ ต้องดูผลงานตลอด ไม่ใช่อ้อเดี๋ยวเธอทำเข้าโปรแกรม talent พัฒนานะเดี๋ยวอีก6 เดือนมาคุยกันไม่ใช่ ท่านคุยกันทุกเดือน ท่านคุยกันทุกเดือนโอเคไหมครับ ท่านคุยกันทุกเดือนเพื่อทำ performance progression feedback จำไว้นะฮะทำ performance progression feedback เขาเรียกว่า PPF นะครับ performance คือดูความคืบหน้า ดูความก้าวหน้าของผลงานของคุณอะ performance progression progression ที่แปลว่าคืบหน้าก้าวหน้านี่แหละ แล้วก็ feedback feedback คือการพูดคุยกันนะครับ จะเรียกชื่ออะไรก็ได้นะครับ ได้หมด แล้วแต่ บางองค์กรเขาเรียกว่า performance feedback บางองค์กรเรียกว่า performance review โอเคไหมครับ แต่เจตนาของการ review คือ review progression ของผลงานทำไมต้องเรียกว่า progression ท่านจะ review ความถดถอยของผลงานไหม ไม่แต่ถ้ามันไม่
อืม
progress มันอาจจะนิ่งๆ หรือมันจะถอยก็ได้ถูกต้องไหมครับ แต่เราดูความคืบหน้า ดูความก้าวหน้าของผลงานไง เจตนาเป็นแบบนี้ เราไม่ได้บอกว่า performance progression report เปล่า เราใช้ performance progression feedback แปลว่าเจตนาให้คุยกันบ่อยๆ ให้คุยกันบ่อยๆ ติดตรงไหนบอก ติดตรงไหนบอก ถูกต้องไหมครับ แรงกดดันอยู่ที่ผู้บังคับบัญชา ฟังให้ดีนะครับ แรงกดดันอยู่ที่ผู้บังคับบัญชา เพราะผู้บังคับบัญชาต้อง feedback บ่อยๆ แต่เนื่องจากผู้บังคับบัญชาก็ยุ่ง ผู้บังคับบัญชาก็วุ่น ถูกต้องไหมครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยการ feedback เนี่ยกับผู้บังคับบัญชาเนี่ยเป็น quarterly แต่กับพี่เลี้ยง monthly งั้นต้องมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่า mentor
อืม
โอเคไหมครับ ท่านต้อง set mentor ขึ้นมา ปัจจัยความสำเร็จของ talent กับ successor คือมี mentor คนที่เป็น mentor เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องอยู่ในฝ่ายเราอะมันอยู่ในหน่วยงานอื่นก็ได้ไงฮะ โดยปกติเนี่ย HR เขาจะตั้ง mentoring pool เข้าไว้ คนที่จะเป็น mentor ชาวบ้านเขาได้เนี่ย มันจะต้องมีความสามารถในการสื่อสารพูดคุย feedback ให้คำแนะนำนะ
อืม
ผมขอเอ่ยถึงองค์กรไม่เอ่ยชื่อกันแล้วกันนะครับ เขาทำ mentoring pool ขึ้นมาเลยนะครับ เขาก็จะเลือกคนที่เป็นหัวหน้า เป็นผู้จัดการ เป็นผู้อำนวยการไปอยู่ในเนี้ยนะครับ คนที่เขาอยู่ฝ่ายวิศวกรรม เขาบอกว่าเขาขอ mentor คนนี้ซึ่งเป็นผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ ถูกต้องไหมครับ เพราะเขาสนิทกัน เขาก็แต่งตั้งคนนี้ให้เป็น mentor mentor ก็จะมาช่วยมีเรื่องไหนไม่สบายใจมาคุยให้พี่ฟัง ถ้าพี่พอช่วยเคลียร์กันภายในได้พี่ช่วยเห็นไหมครับ เพราะบางทีคุยกับหัวหน้าโดยตรงอ่ะมันไม่ใช่period ของการคุยไงนะครับ mentor จะมีลักษณะแบบนี้ แล้วเขาก็จะให้เงินกับ mentor ด้วยเผื่อไปกินกาแฟกันแต่โดยปกติเนี่ยเขาจะมาปรึกษางาน แต่ mentor จะไม่รู้รายละเอียดไง mentor ก็จะใช้ทักษะการโค้ชไง เป็นไงแล้วพี่ฟังหน่อยสิ มันมีวิธีการไหนจัดการอีกไหมอ่ะ คุยกับหัวหน้าหัวหน้าว่าแต่อย่าให้มี mentor เพื่อไปสุมหัวกันด่าบริษัทนั่นหรอไหมดังนั้น mentor เราต้องเลือกอะแต่ไม่เป็นไรครับ อันนี้เป็นตัวเลือกจริงไหมครับ เพราะว่าเรามุ่งที่จะ quarterly ถูกต้องไหมครับ แต่มันห่างไป ถ้าในกรณีที่เราพอใช้เพื่อมาปิด gap รอยต่อเราก็เอา mentor มา ได้ ผมกำลังจะพูดอยู่พอดีครับ mentor ควรเป็น HR เป็นผู้บริหารของ HR ตั้งแต่เริ่มต้น ถูกต้องไหมครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางทีสบายใจในการคุยอะพอเราพัฒนาเขานะครับ เราจะวางแผนการเติบโตเขานะครับ วางแผนการเติบโตเขาแปลว่าพลอตตำแหน่งที่จะปรับแต่ไม่ commit ว่าจะปรับ ไม่ commit ว่าจะปรับ แต่เราจะปรับใครอ่ะขึ้นไปเป็นตำแหน่งสูงขึ้นก็คุณนั่นแหละ แต่แค่เราไม่ commit โอเคไหมครับ แต่เราไม่ commit แต่ว่าพนักงานจะรู้สึกว่าอ้าวแล้วผมจะเห็นเส้นทางการเติบโต ผมไม่เห็นสิ พี่มี career path ไงพี่มีเส้นทางการเติบโตให้นะครับ แต่พี่ไม่ commit นะ บอกก่อนนะ คนที่จะ commit คือ successor นะ อันนี้ commit ถูกต้องไหมครับ แต่ commit อยู่ที่ tier ของคุณ คุณอยู่ tier ไหน ถูกต้องไหมครับ โอเคไหมครับ แต่ talent ไม่ถามว่าทำไมไม่ commit ทำไมไม่ commit อ้าวแล้วถ้า successor เขายังไม่ขยับอะ talent จะขยับแทนเขาได้ไหมอะดังนั้นเราไป commit ไว้ก่อนล่วงหน้า พอไม่ได้ดังใจ talent ขี้น้อยใจลาออกอีก ท่านเชื่อผมไหม คนเก่งมักจะขี้น้อยใจเชื่อผมไหมทำไมขี้น้อยใจ มันมีที่ไปไหม